แก้วโป่งข่ามปวกห้าสีจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เม็ดนี้นะคะประกอบไปด้วยปวกเงิน ปวกทอง ปวกนาค ปวกชมพู และปวกเขียวค่ะ รวมเป็นปวกห้าสีซึ่งมีตระกูลเดียวกันก็คือตระกูลปวก แต่ต่างวรรณะกันมีห้าวรรณะค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะมีขนาดเม็ดวัดได้อยู่ที่ สองจุดห้า คูณ สาม เซนติเมตรค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นจี้ห้อยคอหรือว่ากำไลข้อมือนะคะ หรือว่าจะวางบูชาประจำบ้านประจำร้าน หรือเอาเก็บไว้ในรถก็ดีค่ะ ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยเวลาเราเดินทางค่ะ แก้วปวกเม็ดนี้นะคะ เขาจะมีความสวยใสมากเลยค่ะ เนื้อแก้วนะคะใสมองลอดเข้าไปเราจะเห็นเลยนะคะว่ามีสีสันที่สวยงามของปวกทั้งห้าสีค่ะ กลิ้งกับแสงนะคะจะเห็นว่ามีประกายของปวกนะคะ สะท้อนออกมาสวยงาม ดูละมุนและทรงพลังมากเลยค่ะ ด้านหลังของแก้วเม็ดนี้นะคะ จะค่อนข้างที่จะเรียบค่ะ สวยงามมีการเจียนูนหลังเต่าค่อนข้างที่จะเจียสูงนิดนึงนะคะ การเจียสูงแบบนี้เมื่อเรามองลงไปก็จะทำให้เราเห็นมิติของปวกที่อยู่ด้านในชัดเจนและสวยงามมีมิติมากเลยค่ะ เราลองมาฟังดูนะคะว่าปวกห้าสีเขามีอิทธิคุณโดดเด่นทางด้านใดบ้างค่ะ แก้วปวกเงิน ปวกทอง ปวกนาค ตามโบราณนะคะมีความเชื่อค่ะว่ามีความมงคลสูงสุดทางด้านโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์ ทำกิจการงานใดก็สำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ค้าขายคล่องเจรจามักเป็นต่อคู่แข่ง มีชื่อเสียงโด่งดัง มีพลังบวกในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อีกทั้งยังช่วยชักนำพาให้เงินทองไหลมาเทมา ชีวิตครอบครัวพบเจอแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ไม่มีคำว่าขัดสนค่ะ ปวกเขียวมีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่าช่วยส่งเสริมทางด้านสุขภาพให้แข็งแรง อายุยืนยาว ดูดพลังลบออกจากร่างกาย ให้มีชีวิตชีวากระตือรือร้น ชุ่มเย็นสุขกายสบายใจ มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน ชีวิตพบเจอแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ครอบครัวรักใคร่สามัคคี ลดการทะเลาะเบาะแว้ง อีกทั้งยังช่วยส่งผลให้เงินทองไหลมาเทมา เหมือนสายน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้ง พร้อมโชคลาภมั่งมีมั่นคง ทำการค้าเจริญรุ่งเรือง มีเสน่ห์เมตตามหานิยม แคล้วคลาดเดินทางใกล้ๆปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ และสำหรับปวกชมพูนะคะ เป็นแก้วที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ เรียกว่าเมตตามหานิยม เมื่อไปเจรจากับใครนะคะ ก็มักจะเป็นต่ออยู่เสมอค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้วาจาในการทำมาหากินนะคะ ครอบครัวอบอุ่นลดการทะเลาะเบาะแว้ง ชุ่มเย็นอุดมสมบูรณ์พูนสุข การงานก้าวหน้าค้าขายรุ่งเรือง อีกทั้งยังเชื่อว่าเป็นแก้วที่ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าแก้วปวกห้าสีเม็ดนี้นะคะ เขามีความโดดเด่นทางด้าน เรียกทรัพย์กักทรัพย์โชคลาภมั่งมี เจริญในหน้าที่การงานค่ะ เปรียบเหมือนกับว่าชีวิตของเรานะคะ ก็จะมีเฟื่องฟูดังปวกที่ลอยขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะมีความสวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแก้วปวกที่มีหลายๆวรรณะรวมตัวกันอยู่นะคะ แนะนำเม็ดนี้เลยค่ะ ทั้งความสวยและความโดดเด่นของอิทธิคุณที่เกื้อกูลกันเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทรัพย์สินเพิ่มพูนนะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบนะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้าค่ะ แอดมินจะหาของดี หาของสวยมาให้ท่านได้เลือกชม เลือกจับจองเป็นเจ้าของอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ